นี่เด้อนี่แครอท
อันนี้แครอทบ่
เออแครอทอันนี้หัวหอมนี่ได้เงิน
แครอท
ก็ได้
แครอทคือแรง แครอทคือเป็นนั่น
บ่ได้กระบักอันหนึ่งก็เอาได้เงินแล้วมันจะ
เจ้าคือกำหักแท้แครอทนะ
โอ้ยมันเป็นปตกรรมคือยัง
ว้า สบายดีพี่น้องสบายดีสมบัติสมบอล อันนี้แม่แม่นางนะพี่น้องแม่คนหนึ่งเนาะอยู่บ้านนาบ่อ แม่เสี่ยวละ เฮ็ดยังแม่เนี่ยหมูนี่เนี่ย
หมูหมู ทอดหมู
เออทอดหมู มาแม่ครัว อันนี้เราสาวเราสาวแก้ว เราสาว อันนี้เราไพ่ เมียเราบ่าวถ้าเราเมียเราบ่าว อิหยังในสาวนี่นะ
ไก่
เปิดให้พวกนี้
ไก่ใส่ยำเออ
ไก่ไทยยำเออ จะมาเศร้าแม่ เออ อะไรเออเพลงอยู่พี่ว่าเจเพลง
แครอทเด้อนี่เด้อนี่แครอท
อันนี้แครอทบ่
เออแครอทอันนี้หัวหอมนี่ได้เงิน
แครอท
ก็ได้
แครอทคือแรง แครอทคือเป็นนั่น
บ่ได้กระบักอันหนึ่งก็เอาได้เงินแล้วมันจะ
เจ้าคือกำหักแท้แครอทนะ
โอ้ยมันเป็นปตกรรมคือยัง
ว้า
มันพอดีกรรมเออมันพอดีกรรม
อืม เออแค่ย่ำยังไง
อันนี้เขาสิเฮ็ดอันนี้เขาเอิ้นว่ายำแครอท
เฮ็ดยัง
เขาจะเอาไปยำเฮ็ด
อ๋อไม่ใช่ย่ำเฮ็ด
ในวันพรุ่งนี้
อ๋อในวันพรุ่งนี้ก็คือมื้ออื่นเนาะ
เออ เอาเฮ้ยเอา
ไม่ให้กูกำนะเฮ้ย เอากำแต่บ่มีมี
เออเพลงเจ้าปิดปากเลยนะนั่นนั่น คือปิดเอาต่อปากโควิดยังเปิดหูดัง
โอ้ยโควิดซื่อ ใช่มันมีโควิด
บ่มีดอกโควิดเนาะ
บ่มีดอกในบ้านเฮาเนี่ย
แม่นเลย
มีแต่กะปิ
มีแต่กะปิ
มีแต่ มีแต่กี่ฝุ่นเลยเนาะ
เออ
บ้านเฮานะ
ได้เงินแล้วอย่าลืมมาปันกันเด้อ
โอ้ยโอเคเลยบ่ยากบ่ยาก อีหยังเครื่องยังไงน่ะ
เครื่องสีขาว
อะไรเครื่องที่เขาเป็นนั่น
สีขาวห้องสีครอบครัว
อ๋อ ผงสีครอบครัว
แมน
สีกันขอบเปลือกเอาออกมาเป็นของสารนี้
แมน
เอาเลย คือน้อยเท่เนาะ
เอ้าสีน้อย สีน้อย
เอาไปเป็นขาวดำ
เออ
อยู่โรงงานล่ะ เอ้าคือถูกแท้
แพงอยู่นี่
ฮะ
หาพันหกพันเนี่ย
หมื่นไปหมื่นหก
หมื่นหกอ๋อ ก็ซื้ออยู่นะเนาะซะเนาะ
ล้านแปดพอซื้อคุ้มได้ครอบครัวเฮา
คุ้มแล้วใส่เลย ได้ห้ามอยู่ซะ
ไอออกมาไปทำบ่เลย
เออ
แบบว่าคันเฮาอยากเกลือไก่
หูจักอยู่บ่ลูกบ่หูจัก
ขี้แกบบ่มีบ่ขี้แกบ
นี่เฮา
แก่พายเป็นทำ
ขี้แกบดเป็นห้ามเบิด บดเป็นห้ามเบิด
เอ อโอ้ยผักเลยว่ะ
บ่หูจักบ่หรือว่านั่นไดนี่
บ่รู้จักเด้
หรือว่าแกล้งเอาบ่นั่น
บ่เด้ ข้อยหาก็เคยเห็นนี่แหละน่ะ
อยู่นะบ่มีหลายบ่อนได้
บ่
สีครอบครัว
ต่อข้างนอกเนี่ย ไก่ยังคือใหญ่เนื้อใหญ่แค่ไหน
ไก่พัด
เออ
เออเออ นะ
อ่าเป็นเนื้อเป็นก้อนเลยพี่น้อง
เออน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งเลย จะหน่อยจังคม มันยังบ่สุกครับ
เออไม่ได้ก็ไปฉีกใส่ย่ำบ่
เออ
เออ
มือบุญมาน้ำมงน่ะลืมลืมบอกว่ากินข้าวปุ้น
เออ
อีร้อยเมื่อจนข้าม
ไปบ่เมื่อเล่นบ่มีผู้ใดเมื่อมีแต่อีมี่ล่ะเมื่อกับหลา
หนาว บ่
เออ
ตัวเองว่าอยู่ได้ว่าสิเมื่อขึ้นว่า ได้ว่าบุญบัดน้ำมงเนาะ
บักแม็กบักดอนบ่เห็นจักคน
บักแม็กน่ะสักเครื่องไว้สมมุติว่าสักไว้มื้อนี้ตื่นมื้อเช้ามาแล บ่อยากขี่รถมาน้ำเนาะว่าซั่นโอ้ยบ่อยากขี่มึงก็บ่ขี่ได้ดอกแม็กว่ามึงบินเนาะว่า
เออ อีร้อยเมื่อมันเคลื่อนไหว
ลอยจักติ
ไปหมู่มาแล้วเนาะ
ไปน้ำหมู่มันน่ะแหละ
เออ
มันก็ซ้ำมันสิซิ่งแหล้ว
เออ
เออ
อ๋อนี่เจ้าภาพเขาพี่น้องเลยอ้ายใหญ่เขา ทางนี้ก็สิมีเขาเจะเห็นยังไงทางนี้
กระปุ้นกระปุ้น
น้าพูดมาทางนี้
ลาวกระปุ้น
อืม ไก่ลาดโอพี่นะ เออ
มาเด้อกิน ตอนไก่เห็ดน้ำข้าวปุ้น
ตอนไก่มันแหม่
ขนมจีนทางไทยเรียกขนมจีน
ทางไทยเรียกขนมจีน
คนลาวเรียกข้าวปุ้น
เออเขา
พักไก่
มีแต่ไก่ลาดโอแม่นเนี่ย
ไก่ลาด
มาหลายโตเป็นหลายโตแล้วสนิเนาะ
หลาย
สาวโต
เออไปเอาเคียงมาผักก็มันหยาบ
ว้า อันนี้บ่น้ำมันแม่ ว้า ป้าเหมาะใหญ่เลย
ร้อยลิตร เออนี่เดมีอีกเลย เคียงเลยโอ้ย
เคียงคือน้อยได้ไหม
น้อยยังวะนะ เคียง
โอ้ยเขาจะพาให้มั้ยเคียงใหญ่อ่าอันนี้น้ำหนาบ่แม่นี่
เออน้ำหนา
อ่า มีเพื่อนบุญพี่น้องเอ้ย งานบุญแจกข้าวให้หมู่ไก่เนาะ เพิ่นได้จากชีวิตไปก็เสียชีวิตไปก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด พี่น้อง สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบหก มั้ง ประมาณนี้แหละ สองพันสิบหก มั้ง แต่ก็ลืมพี่น้องหลายปีเลย
เฮียกับพี่เฮือนหลังเฮือนดินกับพี่ทงหน้า
ทางนี้ก็จะมี
และหลังตัวนั้นโลดหลังต้นวิทย์ทงหน้านะโลดข้างเขานะโลด
ยำหมูยอทางนี้
สวัสดีพี่น้อง
นางเอกซ่องบ่าวฝั่งซ้ายพี่น้อง
ข้างเขาพังทางนี้สมมุติไปแต่บ้านเฮามันอยู่แล้วมันอยู่ตรงที่เฮือนหลังสีเขียวนะเออเฮือนสองสามหลังสีเขียวนี่
ยำหมูยออย่างนี้ เอ้ยซอยเสียยำนะเนี่ย
เมียน่ะ
อ๋อใส่ยำเฮ็ด
สองปีเมียเราผัวใหม่
บ่บ่อยากเอากล้องยังเอาเขากล้องนะ
ขอไข่เมงจัก
เข้าแล้วเนาะ
ขอไข่เมงขอไข่แหวน
ผู้งามเออ
น้องเคยตาเตียง
คนเบิ่งเขามักเบิ่งคนงามได้ล่ะ
ก็จักสื่อก็เจ้าเนาะ
เขาเห็นคนงามให้เขาเบิ่งแหน่ว่ากันเนาะให้ว่างามกะ
น้องเคยตาเตียง
เออเฮาบ่ได้งามเด้
ป้ายังกว่าป้าพูน
เพราะว่าเนาะแหม
เออนั่นแหละน้องเคยสตูนนั่นแหละ
เกิดพี่ยังว่าบักบักโลกมันเสียนะสองพันสิบหกหรือสองพันสิบเจ็ดวะ
ตัวนั่นแหละ
จากเอาไปจือเป็นหยัง
สิบหกบอกว่ามันเสียนะ
ลูกติดต่อให้พอสิไปหุบจักก็ได้
สองพันสิบหกเนาะน่าจะสองพันสิบหกนั่นแหละเออแม่นแหละสองพันสิบหกนั่นแหละ
ลูกเรา อีเมอีเมยิงนะเออ อีเมยิงเท้าน่ะลูกหลานแล้วน่ะ
เออสี่ปีนี่
เอามาแต่คุกแล้วบ่เมียน่ะผัวนั่นเอามาแต่คุกแล้วเมียน่ะ
มันถามแม่มันแม่มันก็
เมียเอาผัวใหม่แล้ว
มันลืมบ่พ่อแม่มันเสียปีหยังสองพันสิบหกบ่
สองพันเจ็ด
สองพันสิบเจ็ดเนาะเออแม่นละ
จากวันที่เท่าไหร่จากมันมีอยู่ในอัน
เดือนหยัง เดือน เออ
ในประวัติมันน่ะ
จดไว้อยู่
จดไว้
เออ
ในประวัติอยู่ในตู้
โดยโดย
เออมาสามคนใหญ่ไปแล้ว
สองพันสิบเจ็ดพี่น้อง
ลูกน้อยก็ทำอีกันเนี่ยลูกหลาน
หมู่ใครเสียชีวิต เกิดอุบัติเหตุเนาะอันนี้ก็อยู่ภายในบ้านเนาะภายในเฮือนโดยโดยเหรออะไรวะอะไรเขากินข้าวแล้วแล้วโดยโดยโดย
เช้ามาแต่เช้าเด้อมาแต่มื้อแลงแฮงดีนะ
โดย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 
กับน้องแน่งหมู่
โดยโดยเพื่อนมาดองน้ำยังแม่นะ
น้ำข้าวปุ้น
นี่เลยตัวนั้นนะ
เอาน้ำน้ำน้ำปลาแดก
เออเดี๋ยวแขกว่า
น้ำปลาแดกกับน้ำกะปิ
เออ <coughs> โอ้ยควันไฟ
สังพูดยอดต้มแรงลายแนว
มา
เออที่บ่ได้ก็ซอยครับน้อยซอยหมดเอากระตำ
เออ
ข้างในเห็ดน้ำข้างนี้เห็ดเหยื่อมันพี่น้อง
สำคัญนั่นแหละก็จะน้อง
พอเปลี่ยนอยู่นะ คนก็เสีย อะไรมานะแม่มาจีไก่นี่จะทายอะไรนะผู้เฮ็ดนี่มันบ่สิบ่แซ่บอีแถวมาจีไก่นี่
อ้าวไก่มันยัง
จีไก่มันยังหอดเนาะ
อืม
โอ้ยเอาน้ำแข็งมาค่ะบ่มี
ไม่รถจะ
ในใช้แนวจีกใช้นั่นนั่ง
จอก น่ะจอกเอามาจอกนะอย่าจีใหญ่เด้อเขาว่ะ
มันเย็นซะก่อนจังจิก
อีหยังอีหยังอะไรมันแช่เย็นบ่
ชานมเย็นนมเย็นนมเย็นนี่
อ๋อ
กินบ่
อันนี้ก็น้ำแข็งกินบ่
ก็แล้วก็แล้วมาเบียร์กินหั่นแหละขนมเย็น
ถามแต่บ่ถาม
จอกละห้าสิบเหรียญ
<laughs> จอดหาสิบเหรียญพูดนะเอาน้ำเบอร์เพลงมาก่อนแล้ว
เจ๊เป็นมันมีแต่สิบนิ้วเรื่องเราบ่ได้ถามได้เลยจี้นะ
หมูทอดฟัน
อันนี้อะไรนะเรียกลมเต็ม โอ้ยควันเด้ นี่หันถ่ายอันนั้นนี่ทอดหมู
ทอดมันหมูเลยแม่
เออ
กูอยู่ควันกับมานั่งตรงนี้ก็เออ
แล้วบานมันก็บอกควัน
ตายเลย
กินบ่ได้บ่ว่า
ไก่มันทันได้เย็นกะเอิ้นกันมาจีก
ปากนะกินทั้งหลุมนะอยากเหี่ยวออกเลยนะนี่
อย่าเว้า
เนื้อไก่ใหญ่เลยเนาะ
จีกชิ้นไก่
ไก่ก็สิใหญ่
ไก่พันธุ์
ใส่ยำเห็ด
เออ
ไก่พันธุ์เฮ้ยกูลงว่าไก่ก็จะต้มเห็ดอันนั้นได้กูเลยจะจีกูเออ
แมน เพิ่นเฮ็ดน้ำ
กูก็ได้ว่าไก่อันเต้นก็ได้ว่าไก่อันเขาต้มมัน
หาย
เป็นจังไหน
ถอดมือมาแล้วนี่คือ
โอ้
โอ้ยเห็ดกระบามลานเนาะ
ใส่ยอม้วนค่ะ
ได้หนังสบายโลดบ่ได้เออนะลูกหาหลานไปก็ค่ะ เห็ดกระบามลานกูเนาะ
เฮ้ยไปใส่น้ำแข็งหดจาง
ไปเอาเกลือใส่ไป
แถมเพิ่นหลายกินหน้ามันน่ะก็บ่ให้กินน้ำ
เฮ้ย เอาเกลือใส่ยัง
โอ้ยอย่าให้ร้านคนกินแต่น้ำชาเย็นชาหยอก
เอาคนว่าคนจ้างเลย
ใส่เตาจังหน่วยหาหกหน่วย
ใส่
มันคือสิหลายมันหลายบ่แม่เขาว่าหมูอะจักโตแม่เขาขา
ตัวหนึ่งที่เบาะสองเบาะสอง
น้ำข้าวปุ้นกินได้ก็บ่เบิดดอกนี่ใหญ่อีหลีหม้อใหญ่อีหลี
เออ มันบ่หมดดอกเรียกคนในบ้าน
<laughs> กินทั้งหมู่บ้านเลยแหละ
เออ กินทั้งหมู่บ้านไหน
เออ
กินแต่ครอบครัวนะ
ต้องไปนำหน้าพี่น้อง โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอบมกขอบใจทุกหม้องซุบ่อน ที่ให้กำลังใจไก่เนาะมาตลอด ฝากไลก์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี รักและเคารพเสมอซุหม้องซุบ่อน อยู่ดีมีแรงเด้อซุหม้องซุบ่อนเด้อ